จะเป็นการติดไฟสเกลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟสเกลสั่งด้วยสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทำการเอาตัวเฟรมออกมาจากตัว body นะครับ เดี๋ยวเหลือถอดมอเตอร์นะครับ ผมก็จะเตรียม mark จุดต่างๆ ที่จะต้องติดตั้งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ไล่สายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอเรากด P1 นะครับ ไฟจะสว่างปึ๊บ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นงานเพิ่มเติมนะครับสำหรับลำนี้ test บินเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ผมจะเป็นการติดไฟสเกลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟสเกลสั่งด้วยสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่นะครับก็จะคุมด้วยชุดสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมไฟที่รีโมทที่เราใช้บินนะครับผมโอเคครับก็จะเป็นสวิตช์เล่น step ไฟได้ สั่งเปิดได้ สั่งปิดได้ สั่งกระพริบช้าทีละจุดได้ แล้วก็สั่งกระพริบเร็วขึ้นได้นะครับผมโอเคครับก็อันนี้ที่คุยกับพี่เจ้าของลำนะครับ พี่เจ้าของลำขอ 3 จุดนะครับผมก็คือขอที่หาง 1 จุด ที่ไฟท่อไอพ่น1 จุด และด้านหน้า 1 จุดนะครับ ด้านหน้าจะเป็น super bright เป็นสีขาวสว่างนะครับ ส่วนที่ท่อไอพ่นเป็นไฟสีแดงค้างนะครับ เพื่อความสมจริง ส่วนที่หางจะเป็นไฟสีแดงนะครับผมแต่สามารถกระพริบได้โอเคครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำด้านหน้ากับด้านหลังจะทำให้เป็นกระพริบได้นะครับ ส่วนไฟท่อไอพ่นนะครับ จะเป็นสว่างค้างนะครับผมนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ทำการเอาตัวเฟรมออกมาจากตัว body นะครับ เดี๋ยวเหลือถอดมอเตอร์นะครับ ผมก็จะเตรียม mark จุดต่างๆ ที่จะต้องติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันต้องเจาะตัว body นะครับ เพื่อที่จะเช็คจุดติดตั้งหลอดไฟเป็นหลอด high volt นะครับผมก็คือแบบว่าเป็นหลอดที่รับแรงดันสูง มันจึงทำให้ไฟสว่างนะครับผมเพราะว่าแรงดันไฟฟ้าสูง ไฟก็จะสว่างมากขึ้นตามนั้นนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวถอดมอเตอร์อย่างเดียว mark จุดติดตั้งนะครับ ที่จะทำยากหน่อยก็ตรงท่อไอพ่นเท่านั้นเองนะครับผมโอเคลุยได้ครับ เดี๋ยวผมถอดมอเตอร์ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วมาดูกันครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ไล่สายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ติดตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวเอาตัวเฟรมนะครับมาใส่นะครับ มอเตอร์ก็ติดตั้งแล้วนะครับผมตัวเฟรมมาใส่เสร็จแล้วก็ไล่สวิตช์ในรีโมทว่าเราจะใช้สวิตช์ไหนนะครับ คุมที่ channel ไหน เสร็จแล้วก็เป็นอันจบเลยครับผมเดี๋ยวไปดูตอนที่เราติดตั้งเฟรมตัวลำแล้ว test ไฟกันนะครับ ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับ ใช้สวิตช์ K1 ในการควบคุมไฟนะครับพอเรากด K1 นะครับไฟจะสว่างปึ๊บเห็นไหมครับก็3จุดตามที่ พี่เจ้าของสั่งนะครับข้างหลังสีแดงนะครับผมไฟท่อไอพ่นเป็นสว่างค้างสีแดงแล้วก็ส่องสว่างด้านหน้าเป็นสีขาวสว่างนะครับกดอีกทีนึงนะครับเป็นไล่ step เล่น เห็นไหมครับจะกระพริบสลับกัน กระพริบช้านะครับกดอีกทีนึงนะครับ เป็น step 2คือกระพริบเร็วขึ้นเห็นไหมครับ ข้างหน้ากับข้างหลังส่วนไฟท่อไอพ่นจะสว่างค้างตลอดกดอีกทีนึงเป็นสั่งปิดไฟ โอเคครับข้างหน้าข้างหลังจะดับไฟท่อไอพ่นค้างตลอดนะครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับดูที่ไฟท่อไอพ่นนะครับ นี่ตรงนี้ครับ สว่างวาบสวยงามครับผมสมจริง เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ มาเล่น RC ครับเพื่อนๆบินสวยๆนะครับผมติดไฟสเกล สวัสดีครับ ชัดเจ๋วแหววแน่นอนครับผมเวลาบินโพเพหรือกระทั่งบินกลางคืนก็ไม่หลงนะครับ นี่ครับไซส์480ติดไฟสเกลนะครับผม ลำใหญ่บินสวยมีไฟ หงายท้องได้ด้วยนะครับลำนี้เซตหงายท้องไปให้เพิ่มเติมเรียบร้อยตามสั่งครับ โอเคครับผมเมื่อกี้เราก็ปิดไฟเพื่อ test ให้ดูความสว่างนะครับ สำหรับลำนี้นะครับก็ใช้แบตเตอรี่ที่เล่นได้เลยไม่จำเป็นต้องเพิ่มแบตอีกก้อนหนึ่งเพื่อมาเลี้ยงไฟสเกลนะครับผม อันนี้ใช้ระบบดึงไฟเลี้ยงนะครับดึงไฟร่วมกับแบตที่เราใช้บินเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม สวยงามขึ้นเยอะเลยครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ